6เรียกว่าฉักกะภาษาบาลีฉักกะแปลว่า6ทั้งหมด6หัวข้อแรกนะครับได้แก่คารวะ6นะคารวะหมายถึงความเคารพความนับถือ ความเอื้อเฟื้อด้วยกริยาที่นอบน้อมนะครับเช่นมีการลุกขึ้นรับลุกขึ้นต้อนรับ มีการคำนับ หรือมีการทำอภิวาทเป็นต้น รวมไปถึงการประพฤติด้วยมารยาทอย่างอื่นนะครับด้วยความ ตั้งใจที่ไม่กระด้างกระเดื่องด้วยความอ่อนโยนนี่แหละนะครับเรียกว่าคารวะดังนั้นคารวะนี้ แสดงทางกายนะครับเราก็เห็นได้ว่า บางครั้งแขกเหรื่อมาถึงเรากำลังนั่งทำอะไรอยู่เนี่ยมีแขกมาหรือมีใครแวะมาเราก็ต้องลุกขึ้นต้อนรับก่อนนะครับไม่ใช่นั่งอยู่อย่างนั้นแล้วก็เอ้ามาทำอะไร นะครับ ดังนั้นการลุกรับเนี่ยเป็นการแสดงความ อ่อนโยนความอ่อนน้อมของเรานะครับถ้าผู้ที่มาเป็นผู้ใหญ่กว่าก็แสดงความคำนับนะอาการคำนับ นะถ้าเป็นผู้ใหญ่มากหน่อยหรือเป็นพระภิกษุก็อภิวาทนะครับดังนั้นยิ่งถ้าเป็นพระภิกษุพื้น เรียกว่าพื้นบริเวณนั้นไม่สกปรกมากนะครับบางท่านก็ก้มลงกราบนะครับกราบได้พอพูดถึงกราบวันนั้นมีคนถามว่า เจอแม่ชีเนี่ยคุณจะกราบ3 ครั้งไหมครับท่านบอกว่าแม่ชีเรียกว่าอุบาสิกานะครับ ไหว้อย่างเดียวก็พอไม่ควรกราบนะครับเพราะการกราบท่านเอาไว้กราบพระรัตนตรัยซึ่งพระภิกษุที่บวชเนี่ยสมมุติสงฆ์ก็จัดสงเคราะห์อยู่ในกลุ่มของสังฆรัตนะนะครับดังนั้นกราบก็ควรจะกราบแต่พระภิกษุนะครับ มาดูคารวะ6นะครับประเภทที่1พุทธคารวตาพุทธคารวตาหมายถึงความเคารพนับถือ ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับด้วยการ กราบการไหว้การบูชาคุณนะครับทั้ง อามิสบูชาและปฏิบัติบูชานั่นแหละอามิสบูชาก็มีการนำดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้นะครับปฏิบัติบูชาก็คือ การตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนที่ พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ นะครับ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ด้วยความเอื้อเฟื้อรวมถึงการแสดงความเคารพต่อปูชนียวัตถุต่างๆนะครับ ที่เรา ไหว้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ปูชนียวัตถุต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธองค์นะครับเช่นพระพุทธรูปพระพุทธรูป นะปูชนียสถานเช่น เจดีย์นะครับพระเจดีย์นะครับ พระอุโบสถพระวิหารต่างๆในวัด เป็นที่สัญลักษณ์ตัวแทนของพระพุทธองค์เนี่ยนะทุกครั้งที่เราไหว้แล้วก็จะเกิดกุศลนะระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ดังนั้นท่านบอกว่ากราบพระพุทธอย่าให้ถูกทองเหลืองนะครับมีการกล่าวไว้กราบพระพุทธอย่าให้ถูกทองเหลืองหมายถึงอะไรท่านบอกว่ากราบพระพุทธรูปเนี่ยเราไม่ได้ไปกราบพระอิฐพระปูนหรือพระทองเหลืองนะเรากราบ ไหว้ไปถึงพระพุทธคุณของพระพุทธองค์เลยนะครับการไหว้ถึงพระพุทธคุณของพระพุทธองค์นี่แหละเรียกว่าเป็นการ กราบแล้วไม่ถูกทองเหลืองนะครับดังนั้นสิ่งใดที่พระองค์ทรงแสดงไว้ครับเช่นการรักษาศีลการเจริญภาวนาต่างๆเราก็กระทำตามก็เรียกว่าเป็นปฏิบัติบูชา คารวะประเภทที่สองคือธรรมคารวะตาหมายถึง ความเคารพนับถือพระธรรมด้วยความตั้งใจศึกษาเล่าเรียนครับที่เรียกว่าศึกษาปริยัติสัทธรรมนั่นแหละ ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนให้เข้าใจในคำสอนที่พระองค์ทรงแสดงไว้นะครับ ดังนั้นการศึกษาปริยัติสัทธรรมเนี่ยเป็นเหตุให้มีการปฏิบัติสัทธรรมได้ถูกต้องไม่ผิดเพี้ยนครับ ดังนั้นเมื่อเรามีความ เคารพในคำสอนของพระองค์ สื่อต่างๆที่เกี่ยวกับคำสอนนะครับเช่นหนังสือธรรมะนะครับหนังสือธรรมะหนังสือสวดมนต์พระไตรปิฎกเนี่ยเราก็ไหว้นะครับเราก็ไหว้ นะครับ เรียกว่าธรรมะคารวะตา ก็มีคำกล่าวไว้นะครับท่านบอกว่าเวลา ไหว้พระธรรม อย่าให้ถูกใบลาน นะท่านก็กล่าวไหว้พระธรรมอย่าให้ถูกใบลานหมายถึงอะไรท่านบอกว่าไหว้พระธรรมนี่ไม่ใช่ไหว้ใบลานหรือไหว้พระหนังสือพระไตรปิฎกโดยแค่ว่าโอ้อันนี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่ควรแก่การไหว้เท่านั้นแต่การไหว้พระธรรมเนี่ยต้องไหว้ไปถึงเนื้อหาธรรมะทั้งหลายที่อยู่ในตำราอยู่ในหนังสือธรรมะเหล่านั้นแหละนะครับ ไหว้ในคุณในประโยชน์ของพระธรรมเหล่านั้นเขาเรียกว่าไหว้แล้วไม่ถูกใบลานหรือไม่ถูกพระหนังสือไตรปิฎกนะครับ คารวะที่สามเรียกว่าสังฆคารวตานะสังฆคารวตาหมายถึงความเคารพนับถือในพระสงฆ์ด้วยการกราบไหว้ด้วยการแสดงกริยาที่นอบน้อมต่อท่านรวมถึงการที่เราเชื่อฟังในถ้อยคำที่ท่านสั่งสอนแล้วนำมาประพฤติปฏิบัติด้วยไม่แสดงอาการดูหมิ่น อันนี้ก็ต้องลงรายละเอียดเพิ่มนิดหนึ่งนะครับว่า สังฆะในที่นี้นะครับ ที่เรียกว่าสังฆคุณเนี่ยท่านมุ่งเอาพระอริยบุคคลนะครับ8 4 คู่ 8 บุรุษนั่นแหละนะครับตั้งแต่พระโสดาบันไปถึงพระอรหันต์นะเรียกว่าเป็นสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ในปัจจุบันนี้ท่านก็สงเคราะห์สมมุติสงฆ์ทั้งหลายที่ท่านบวชอยู่นี่แหละนะครับ บวชมาอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็รักษาศีล227เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ทำกิจในพระพุทธศาสนานะครับ ก็คือคันถธุระและวิปัสสนาธุระนะดังนั้น เมื่อเราเจอพระภิกษุ นะพระภิกษุสงฆ์สมมุติสงฆ์ที่มีปฏิปทาดีน่าเคารพเลื่อมใสเราก็กราบไหว้ท่านด้วยกิริยาที่อ่อนน้อม ครับ เวลาท่านนะสั่งสอนคำสอนใดนะเราก็พิจารณาว่าคำสอนนั้นถูกเหตุถูกผลตามที่พระองค์ทรงแสดงไว้เราก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัตินะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสังฆคารวตา ไม่แสดงอาการดูหมิ่นแต่บางครั้ง พระพุทธองค์ก็ทรงฝากเรื่องของพระพุทธศาสนาให้กับเราที่เป็นพุทธบริษัทเนี่ย ว่าเราต้องช่วยกัน รักษาพระศาสนาด้วยนะไม่ใช่ว่าปล่อยดูดำดูดีพระสงฆ์จะทำอะไรไม่ถูกแล้วก็บอกว่าชั่วช่างดีชีช่างสงฆ์นี้ไม่ได้นะครับถ้าพระภิกษุสงฆ์แต่ท่านทำอะไรที่ไม่เหมาะสมไม่สำรวมเนี่ยเราเป็นพุทธบริษัทนะครับอุบาสกอุบาสิกาเราก็มี หน้าที่ที่จะต้องช่วยชี้แนะตักเตือนท่านด้วยความเคารพ นะความนอบน้อมไม่ใช่ ไปตวาดไป พูดกับท่านด้วยความไม่สุภาพอย่างนั้นไม่ได้นะครับดังนั้นการที่ชี้แนะอย่างเช่นท่านไม่รู้พระวินัยบางข้อนะครับและท่านก็ทำผิดพระวินัยเราเป็นชาวพุทธเราควรจะ ช่วยกันชี้แนะท่านว่าพระคุณเจ้านะสิ่งที่พระคุณเจ้าทำเนี่ยผิดพระวินัยนะเจ้าคะนะครับ ก็ บวชแล้วฝากพระคุณเจ้าช่วยไปศึกษาพระวินัยแล้วก็ช่วยกันรักษาพระวินัยให้เคร่งครัดท่านพระคุณเจ้าจะได้เป็นเนื้อนาบุญที่ดีของพุทธบริษัทนะเจ้าคะอันนี้เป็นต้นนะครับ เขาเรียกว่า ชี้แนะด้วยกุศลเจตนาเนี่ยเป็นสิ่งควรทำนะครับไม่ใช่ว่าฆราวาสไม่สามารถจะไป ชี้แนะกับพระภิกษุได้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสังฆคารวตา ประการที่สี่ สิกขาคารวตาหมายถึงความเคารพเอื้อเฟื้อในการ ศึกษาเล่าเรียนคำสอนนั้นน่ะด้วยความตั้งใจนะด้วยความใฝ่ศึกษาไม่เกียจคร้านไม่ย่อท้อนะครับ เขาเรียกว่ามีความเพียรในการศึกษาหาความรู้ นะครับไม่ว่าธรรมะนั้นจะยากบ้างนะก็มีความ มุ่งมั่นนะครับไม่ถอดใจนะครับไม่ท้อถอย จะพยายามศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเท่าที่เหตุปัจจัยเราจะเป็นไปได้นะเขาเรียกว่าเป็น สิกขาคารวตานะครับ คารวตาข้อที่5คืออัปปมาทคารวตานะครับท่านหมายถึงมีความ เอื้อเฟื้อในความไม่ประมาท ในความไม่ประมาท ก็คือ ด้วยการเป็นผู้ไม่ประมาทเลินเล่อเผลอสตินะครับมีความต้องคอยระมัดระวังจิตใจของเรานะครับไม่ให้หลงไหลไปกับ วัตถุนิยมหรือสิ่งที่มายั่วยุนะครับไม่เผลอให้เผลอสติไปกับอารมณ์ที่ไม่พอใจและทำให้เราเกิดความโกรธเคือง ดังนั้น ก็สรุปว่าชาวบ้านทั่วๆไปมีความไม่ประมาทในการที่จะละทุจริตที่เรามีอยู่แล้วให้ลดน้อยลงแล้วก็หันมาประพฤติแต่สุจริตให้มากขึ้น นั้นความไม่ประมาทในที่นี้นะครับพระองค์ก็ ทรงแสดงความไม่ประมาทที่สูงสุดก็คือการเจริญสติปัฏฐานนะครับซึ่งเป็นหนทางสายเอกสายเดียวที่จะนำพาสัตว์โลกให้พ้นจากวัฏทุกข์เข้าสู่ความบริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสได้โดยแท้จริง ดังนั้นในโอวาทปาติโมกข์นะครับพระองค์ก็ทรงตรัสไว้นะตอนใกล้ปรินิพพานนะครับพระองค์ก็ตรัสกับพระภิกษุว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายสังขารทั้งหลายล้วนมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาขอเธอทั้งหลายจง ดำรงตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดนะครับที่พระองค์ให้ดำรงตนให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเนี่ยพระองค์เน้นให้ภิกษุเนี่ยมีความเพียรในการเจริญสติปัฏฐานนะครับซึ่งจะเป็นทางที่จะ ทำให้บรรลุสู่ความเป็นพระอริยบุคคล อันนี้คือความไม่ประมาทอันสูงสุดส่วนความไม่ประมาทในชีวิตประจำวันของพวกเรา ก็คือ ความทำอะไรก็มีสติระลึกรู้อยู่เสมอนะครับแม้เราไม่ได้เป็น พระอริยะนะครับหรือเป็นผู้ที่มีสติสมบูรณ์เราก็เป็นปุถุชนผู้มีกิเลสนี่แหละนะดังนั้นขณะใดที่กิเลสเราเกิดขึ้นก็ให้เรามีสติระลึกรู้ว่าขณะนี้กิเลสกำลังเกิดขึ้นกับจิตใจของเราแล้วนะครับเราก็ต้องมี สตินะครับมีความไม่ประมาทก็คือต้องตามรู้นะครับว่ากิเลสกำลังเกิดนะเราจะต้องยับยั้งนะครับอย่าให้กิเลสมาครอบงำจิตของเรา นะดังนั้นอันนี้เขาเรียกว่า เป็นอัปปมาทคารวตา นั้นท่านที่มีความ ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตทั่วๆไปนะครับ อกุศลจะเกิดได้ยากนะครับอกุศลจะเกิดได้ยากนะเพราะความไม่ประมาทก็เป็นชื่อของสตินั่นแหละนะครับดังนั้นถ้าเราทำอะไรด้วยความมีสตินะครับเราก็จะไม่หลงลืมนะทำอะไรเราก็จะรู้ตัว สิ่งที่พูดสิ่งที่ทำนะครับเมื่อเรารู้ตัวแล้วเราพูดเราทำออกมานะการกระทำทางกายก็เป็นกายสุจริต การกระทำพูดออกมาทางวาจาก็เป็นวจีสุจริตนะครับเมื่อเรา ทำกุศล ที่เป็นมีสุจริตโดยมีจิตใจที่เป็นกุศลเป็นเบื้องต้นนี้แหละนะครับเมื่อเราทำสุจริตต่างๆนะผลแห่งกรรมดีหรือสุจริตที่เราทำแล้วก็จะติดตามเราไปดุจเงาตามตัวครับแต่ผู้ที่ มีความเผลอสติบ่อยๆนะครับเผลอสติบ่อยๆก็คือไม่คอย มีสติระมัดระวังอกุศลที่เกิดแล้วเนี่ยก็คือไม่ยับยั้งก็มักจะปล่อย จิตใจให้ไปกับอกุศลที่เกิดขึ้นนั้นแหละนะครับ เช่นเวลาเกิดความโกรธใครก็แล้วแต่นะครับก็ขาดสตินะครับแล้วก็มีการด่าทอนะครับพูดจาว่าร้ายประชดประชันนะใส่ร้ายเขาบ้างเหน็บแนมบ้างนะครับเมื่อ นะขาดสตินะขาดสติ มีความประมาทในกุศลเนี่ยนะครับ การกระทำทางกายออกไปก็เป็นกายทุจริตนะการพูดออกไปทางวาจาก็เป็นวจีทุจริตนะครับเมื่อมีการกระทำกายทุจริตวจีทุจริตอยู่นะครับผลแห่งอกุศลกรรมที่ทำไปแล้วนะก็จะติดตามบุคคลนั้นไปเหมือนล้อที่หมุนตามรอยเท้าโคที่นำแอกไปแห่งชั้นนั้นนะครับดังนั้น ถ้าเรามีความไม่ประมาทในชีวิตนะครับ ความผิดพลาดต่างๆจะไม่เกิดกับเรานะครับเกิดได้ยากมากเลยดังนั้นความไม่ประมาทนะจึงได้ชื่อว่าอัปปมาทคารวตา ประการที่6ปฏิสันถาระคารวตาหมายถึง ความเอื้อเฟื้อในการกระทำปฏิสันถาร นะครับด้วยการไม่ทำตนให้เป็นคนใจคับแคบนะครับ ต้อนรับผู้ที่มาเยือนด้วยจิตที่ประกอบด้วยมิตรไมตรีนะครับต้อนรับด้วยอามิสสิ่งของเช่นน้ำท่า ข้าวปลาอาหารนะครับหรือว่าการทักทายปราศัย ด้วยถ้อยคำที่ไพเราะหูเป็นปิยวาจาแก่แขกที่มาเยือนนะครับหรือว่าถ้าแขกที่มาเยือนเป็นคนที่สนใจธรรมะเราก็ ต้อนรับด้วยธรรมะเป็นต้น ดังนั้นท่านแสดงไว้ครับว่าการปฏิสันถารเนี่ยย่อมมีผลนะครับย่อมดีมีผลเพราะอะไรนะผู้ที่มี ปฏิสันถานคารวตานะครับเวลาแขกไปใครมาเราก็จะมีการต้อนรับด้วยความ มีมิตรไมตรีมีความอบอุ่นพูดจาสุภาพอ่อนโยนนะครับเป็นที่ระรื่นหูแก่แขกที่มาเยือนนะครับ เรามีน้ำท่านะครับมีของเคี้ยวของขบเคี้ยวนะครับหรือว่าทักทายว่า แวะมาเชิญนะครับเชิญนั่งพักก่อนให้หายเหนื่อยนะครับแล้วก็หาน้ำหาท่ามาแล้วก็ถามทานข้าวหรือยังถ้ายังไม่ทานข้าวนะครับเดี๋ยวจัดเตรียมอาหารมาให้ทานก่อนแล้วค่อยมานั่งคุยกันนะครับอันนี้เขาเรียกว่า มีน้ำใส มิตรไมตรีที่ดีย่อมเป็นที่รักของคนทั่วไปนะครับดังนั้นผู้ที่มีปฏิสันถานคารวตาก็จะเป็นที่รัก ของคนทั้งหลายนะเพราะเป็นคนแสดงถึงความมีน้ำใจและก็ ไม่มีมัจฉริยะไม่คับแคบนะครับ นั้นท่านจะสังเกตได้นะคนบางคนขาด ปฏิสันถารคารวตานะครับก็จะมีจิตคับแคบนะแขกไปใครมาก็ไม่อยากให้มาเยือนที่บ้านนะครับมาถึงนะครับเดี๋ยวจะมาใช้ของของเรามากินของของเราสิ้นเปลืองเปล่าๆพวกนี้เขาเรียกว่า ใจแคบนะครับ โดยเฉพาะ บิดาของมัทธกุณฑลีที่ในพระสูตรนี่นะครับโอ้เป็นเศรษฐีก็จริงนะแต่ขี้เหนียวมากนะครับไม่อยากให้คนมาที่บ้านไม่อยากให้มาเยี่ยมเยียนนะกลัวว่าจะรู้ว่าที่บ้านมีเงินเยอะเดี๋ยวจะมา ขอแบ่งปันอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นคนที่ใจแคบชาวบ้านก็ไม่อยากคบด้วยคนที่มีใจกว้างนะครับมีปฏิสันถารคารวตาก็จะเป็น ที่รักของคนทั้งหลายนะครับรวมถึงเทวดาก็จะเป็นผู้มีความรักใคร่ด้วย ฉะนั้นคารวะทั้ง6นะจึงเป็นสิ่งที่เราควรจะ น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันอยู่เสมอ นะครับพุทธคารวตา ธรรมคารวตาสังฆคารวตานะครับเกิดทุกครั้งที่เรา มีการสวดมนต์ไหว้พระตอนเช้าบ้างก่อนนอนบ้างนะครับนะเวลาสวดบทพุทธคุณอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธนี้เป็นต้นนะครับเราก็ระลึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ มีพระปัญญาคุณนะพระมหากรุณาคุณและพระบริสุทธิคุณนี่แหละเรียกว่าระลึกนะเป็นพุทธคารวตา ธรรมคารวตานะสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเป็นต้นนะครับ เวลาไหว้นะสวดถึงบทพระธรรมแล้วก็ระลึกถึงคุณของพระธรรมนี่แหละนะครับที่ว่า ถ้าเราศึกษาแล้วเราน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติได้ย่อมเป็นประโยชน์ ครับ สังฆคารวตานะครับสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆเวลาเราสวดถึงบทสังฆคุณเราก็ระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์ทั้งเจ้าทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นนะครับเมื่อเรามี คารวะในส่วน3นะครับในเวลาสวดมนต์เราก็ได้แล้วนะสิกขาคารวตาก็คือ นำเอาคำสอนนี้มาประพฤติปฏิบัติขัดเกลากิเลสให้เบาบางลง อัปปมาทคารวตาครับมีสติในการทำอะไรต่างๆป้องกันอกุศลไม่ให้เกิดขึ้น แล้วก็ปฏิสันถารคารวตานะมีน้ำใจ พูดคุยต้อนรับแก่ทุกคนด้วย น้ำใสใจจริงนะครับไม่ได้สร้างภาพอันนี้ก็ เป็นหมวดของคารวะ6นะครับ ในครั้งหน้าจะนำเรื่องของสารานิยธรรม6มาแสดงต่อ ท่านที่มีข้อสงสัยใดๆนะครับโทรมาหลังรายการได้ที่กับผมเทพฤทธิ์ สาธิตการมณี 086 317 9771 ครับ ส่วนที่มูลนิธิแนบนะครับ โทรไปที่02 889 4417 นะครับ ท่านที่สนใจเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube นะครับกดแอป YouTube พิมพ์ชื่อกับผมเทพฤทธิ์ สาธิการมณี นะมีการบันทึกปริเฉทที่1 2 3 4 และก็6นะครับรวม5ปริเฉทนะท่านก็สามารถ ติดตามชมได้ในช่วงที่ต้องพักอยู่ที่บ้านนี้นะครับ